หยุดฟังเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณเกิดในสามราศีนี้ กันยายนนี้คือเดือนของคุณ ยายหลอนเปิดตำราดูแล้ว ขอยินดีกับสามราศีที่ดวงปังยืนหนึ่งที่สุดในเดือนกันยายนนี้ อันดับที่สามราศีพฤษภ ดาวรุ่งพุ่งแรง ดวงโชคลาภมาเยือน เตรียมตัวรับเงินก้อนแบบไม่คาดฝัน อันดับที่สอง ราศีธนู ดวงโกอินเตอร์เปิดกว้าง การเดินทางและคนต่างชาติจะนำโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ และอันดับที่หนึ่ง ราศีที่ดวงดีที่สุดในเดือนนี้ก็คือ ราศีกุมภ์ ปีทองฟ้าเปิด เตรียมตัวเป็นเศรษฐี มีโอกาสจับเงินล้าน ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย ใครอยู่สามราศีนี้มารายงานตัวในคอมเมนต์ให้ยายชื่นใจหน่อยนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ติดอันดับ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เดือนนี้ยายจะคอยสวดมนต์เปิดทางให้ ใครมีเรื่องทุกข์ใจอะไร อยากให้ยายช่วยเรื่องไหน เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ แล้วยายจะหาทางช่วยเองค่ะ